สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตพลก็ไม่วันนี้เรามาเข้ากับเกม Minecraft Minecraft เอาชีวิตรอดเช่นเคย อี พี สิบห้าหลังจากเราไม่ได้เล่น Minecraft นาน วันนี้เรามาเล่นบ้างนะครับ คือเราได้เล่น Minecraft โหมดสร้างสรรค์นะแต่ชีวิตรอดคือไม่ได้เล่นเลย วันนี้คือเรามาโยนไข่ไก่กันก่อน เพราะตอนนี้มันกำลังจะเยอะแล้ว โอ้โหดู เยอะมากผู้ชม จะได้ไก่มา นี่เดี๋ยวเราพาไปดูงัวแกะ ยังจำกันได้ไหมใครจำไม่ค่อยได้แล้วไปดูคลิปก่อนกันก่อนนะครับ ไปดูคลิป อี พี ก่อนแล้ว นี่คือผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ คือบอกเลยว่าไม่ได้เล่น ถ้าแต่ข้ามเวลาก็ไม่ได้เล่นมานะครับ อ่า งัวเราก็ฆ่าไปแล้วนะครับ ไว้เป็นอาหารย่างนะครับ มาเร็วสิงัว ไปอาหาร ต้องกินอาหารไปหมดโอเค ไปไปลงไป แล้ว โอ้ นายด้วยเจ้าแกะนายไม่ได้ถูกฆ่าเลย แต่ไม่เป็นไร นายได้แค่ถูกตัดขนอย่างเดียว เอาเท่านี้ก็พอ แต่ที่เหลือเราไปบ้านก่อน โอเค ไปบ้าน บ้านเราไม่ได้พัฒนาอะไรเลย เสียงข้างในก็ดังมากเลยนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมขอไปได้ยินหรือเปล่าผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมาทำฟาร์มอ้อยนั้นนะครับ ไม่อัตโนมัติแต่ยังใช้ได้ อันนี้เราก็สามารถเอาไปปลูกได้นี่นะ เออ ขออนุญาตรอแป๊บ โอเคผู้ชม เวลาเราปลูกอ้อยเราขอใช้น้ำซินิตี้เป็น เป็นตัวเป็นตัวประกันด้วย นี่ ซ้ำน้ำซินิตี้ของเรา เรารักนายมากนะน้ำซินิตี้ เพราะว่าเราก็จะโอ๊ะ นี่มันเหมืองเราที่ทำเองนี่นา โอ้โห คือไม่ได้ลงนานเลย มา เวลาเราปลูกแล้วเราจะปลูกตรงไหน เออ เราจำได้ผู้ชมมากันมากัน ผู้ชมก็ต้องรู้ ผมก็ต้องรู้บางสิ่ง จำกันได้ไหม ช่วงนั้น ที่ว่าผม โน ผมถางดินแต่ว่าไม่หมดเลย ผมแค่ตัดต้นไม้ เดี๋ยววันนี้เรามาจะมาถางดินกัน เพื่อเราก็จะได้มามีพื้นที่สำหรับการปลูก อ่ะเราก็มาถางดินไปเรื่อยๆผู้ชม นี่เราก็ถางดิน เราถางเพื่อจะปลูกอ้อยเพิ่มเติม เพราะตรงนั้นเราทำได้แค่สอง มันก็เวลาการเก็บก็ยังง่าย แต่มันน้อยนะครับที่ได้ผลผลิตมาน้อย นะ คือเราก็ต้อง ขุดทำ ทำแบบพื้นที่ใหม่คือจะกว้างนะครับผู้ชม คือไม่รู้ยังไงเราก็มาอยากปลูกอ้อยทันใดเพราะเราไม่รู้จะทำอะไรกัน ก็ต้องทำแบบผู้ชมว่าโอ้โหไม่รักเกมไหมครับอีกผมรักแต่ว่าขี้เกียจเล่นนะ แต่ว่าผมเล่นแต่โหมดสร้างสรรค์อย่างเดียวนะครับ คือที่ผมเล่นคือผมจะเล่นแบบนั้นอ่ะ อ่าคือ ผมจะเล่นแบบโหมดสร้างสรรค์ โหมดสร้างสรรค์แล้วก็ อีกอย่างเป็นเหมือน แมป เอส ซี พี อะไรแบบนี้ที่ผมชอบ เออผมชอบ คือเพื่อนผมบอกว่า วันไหนผมโชคดีนะครับผู้ชม วันไหนผมโชคดี เมื่อกี้ขอไปด้วยนะ คือว่าเพื่อนผมจะลงหมดลิฟต์ให้ คือลิฟต์ในเกม Minecraft ในมือถือ ดูซิว่ามีไหม ดูซิว่าได้ไหม แต่เพื่อนผมให้ผมแลด้วยนะ ดูนะครับ แต่ว่าผมว่าโอ้อยากได้จังเลย แต่เพื่อนผมก็ทำง่ายแต่ไม่รู้มันทำได้ไหม เออเป็นหมดในคมหรืออะไรที่ว่าเดือดร้อนหรือเปล่า ถ้าชอบมีแต่หมดในคมเลยเบื่อมากเลยผมนะ เออมีในมือถือบ้างดีแบ่งส่วนแบ่งส่วนกันล่ะ นะ คนสร้างไมค์ครับหมดรถไฟโอ้โหหมด อย่าได้แต่ว่ามันอยู่ที่ไหนล่ะ ผม แล้วไม่รู้เราจะทำยังไง เดี๋ยวอันดับแรกก็ขอเหล็กหนึ่งอันมา ไม้ ไม้สติ๊กสองอัน เราทำแบบเรียบร้อย เออเราจำได้ว่าเราย่างแร่ปิ้งแร่อยู่ตรงไหนบ้าง อ่า ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีเลยที่เราย่าง เออเดี๋ยวไม่เป็นไร มามามา เรื่องของเรา ระหว่างผมทำนะครับ ก็รอให้พืชผม โตนะครับ พอพืชผมโตนะครับ จากนั้นโอ้โห เราก็ได้ละสิ หาเราต่างตรงนี้ด้วยนะครับ มันเป็นทางขึ้นแต่ว่าดูแล้วไม่ระเบียบเลยอ่าทางนิดหน่อยก็พอ นี่ คือเราจะปลูกตรงบริเวณนี้ ถ้าผมตัดคลิปหาว่าหมูสร้างสรรค์อีก เออ เออไม่ได้นะผู้ชมนี่ ความคิดผู้ชมก็สร้างสรรค์เหลือเกินนะ อย่าสร้างสรรค์แต่มีหลักฐาน ผมก็ไม่สามารถปรับโหมดสร้างสรรค์ได้นะครับ นะ เพราะถ้าผมปรับเดี๋ยวผู้ชมก็จะมีสีหน้าไม่ดูไม่กดไลค์ ขนาดคลิปผมพาไปกินอะไรอ่ะนะผมมาใช่ไหมพอนะผมมานานๆกว่าจะมา มาไปพาไปกินพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูกระทะกดไลค์หน่อยผู้ชมหิวผมรู้ว่าผู้ชมหิวแต่ว่าความอิจฉานี้ก็ไม่สามารถทำอะไรให้ผู้ชม ได้นะเหมือนผู้ชมโอ้อิจฉาได้กินพิซซ่าจึงไม่ได้กินและทีนี้เราอิจฉาแล้วเรายิ่งเครียดไปเพิ่มขึ้นเพราะว่า ถ้าว่าอย่างนั้นก็กดไลค์กดไลค์หรือว่าดูไม่ดูก็ได้ช่องผมนะ อ่าที่ว่าคลิปอะไรพาไปกินอะไรดีดีกว่าผู้ชมนะเออผู้ชมอย่าอิจฉาถ้าอิจฉาก็ไม่ได้กินไปเรื่อยไปบอกแม่ว่าแม่ดูสิคนนี้ไปกินหมูกระทะอืมน่ากิน เออแล้วแม่บอกว่าไม่ไปไม่ไปเออเครียดยิ่งเครียดไปอีก นี่คือผมไม่เคยได้ไปนานนะคือประเด็นนี้คือน้าผมมา ซึ่งน้าผมจะชอบกินอะไรทานบุฟเฟ่อะไรแบบนั้นเออผมก็สบายใจหน่อยเออผมก็ได้กินหมูกระทะ ถ้าน้าผมอยู่บ้านผมทุกวันโอ้โหคงจะดีใจแย่เลยผม เฮ้ยดีใจนะคือจะได้ทำคลิปพาไปกินหมูกระทะ เออ ผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ หาเสียงคุยใครได้ยินก็ขออภัยด้วย อืม ดู กว่าจะมาถึงได้ ให้ผู้ชมต้องเป็นหลักฐานเนี่ย แต่ไม่ใช่ผมเป็นหลักฐานให้ผู้ชมดูว่าหมดสร้างสรรค์หรือไม่ เอายากจริงๆเลยผู้ชมนี้ คิดยาก คิดก่อนอย่าตัดสินนะคะผู้ชม ไปตัดสินมั่วนะคะมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เหมือนดูหนังบ้างดีไปตัดสินใจว่าใครเป็นโจรใครหรือว่าเอาใครล่ะ อ่า ผมกว่าจะถามได้ ห้าชาติสงสัยอืม ห้าชาติมาแล้วเราก็ได้มาประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราปลูกประมาณนี้หน่อยใจเย็นๆ เราปลูกทักนิดหนึ่งก็พอ อันดับแรกเราอยู่ตรงไหน เราจะปลูกมาจากตรงนี้เลย อันดับแรกขุดแล้วก็ ขุดยาวๆขุดยาวๆแล้วก็จะพังอีกแล้วเหรอ โอ้ย ขอโทษนอ พังอีกแล้ว อย่าพังหน้าใหม่ กรรมตามสนอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวขออนุญาตคล้ามาสักสองอันรอแป๊บขี้เกียจอ่าผมว่าขี้เกียจเปิดคลิปเราได้ยินเสียงวัวอะไรดังอีก โอเคผู้ชมนี่ก็เอามาแล้วทำมาอ่ามา อันดับแรก ขุดมันลงไป ขุดขุดเพื่อทำร่องเพื่อที่ว่าจะใส่น้ำพอใส่น้ำก็ปลูก อ่าประมาณนี้ก็พอ ใส่น้ำที่เขาเรียกว่าน้ำซิงนิตี้ลงไปแบบนี้ ประมาณนี้แล้วก็ได้น้ำส่วนกลาง ได้น้ำแบบนี้ ทำแบบนี้ทำได้ไหมผู้ชมในมือถือผู้ชมอ่ะ ทำได้ไหม แค่น้ำซิงนิตี้แบบนี้ ทำง่ายๆเลย เออ แค่เนี้ย แล้วก็อุดตรงนี้ โอ้ ฝนก็ตกนะโอ้โห ตกใจนึกว่าซอมบี้อะไร ทำไมผู้ชมว่าทำไมเด็กชายนรัตพลก็แม่งทำใหญ่ๆจัง ผมบอกว่าเออการลงทุนครั้งนี้มันต้องใหญ่บ้างอ่า ฟ้าก็ผ่าขออนุญาตรอก่อนนะครับ โอเค โอ้ Enderman ตกใจหมด นายมาทำไม มันมืดแล้วนะ นายจะมาทำไม แต่ผมขออนุญาตไปนอน ไปนอนเพื่อจิตใจทำให้สงบ ถ้าผมไม่ไปนอนคืนนี้ monster ตบกลางอะไร อุตสาหกรรมแน่นอน ไม่ดีผู้ชม ขออนุญาตนอนแป๊บ ข้ามวันจบจบ นี่ เวลาข้ามวันแล้วรู้สึกจะดีใจหน่อย เพราะหนึ่งกลางคืนเห็นไหมจะมืด เออ แล้วเรา ทำอะไรก็ไม่เห็นนะครับผู้ชม โอเคเราทำได้หนึ่งรูมานี่ ต่อไปตรงนี้ ต่อไปก็ตรงนี้ จบแล้วก็จากนั้นยาวๆคือเราชอบเวลาขุดนะอ่า เราจะทำให้กว้างดูซิว่าอะไร อันอาแมปเก่านั้นน่าจะกว้างกว่านี้ อืม เราขุดไปเรื่อยๆมันจะได้ผลผลิต โอเคตรงนี้เว้นสอง เว้นสองใช่ไหม เนี่ยขุดแต่ทีนี้ตรงนี้เราได้วางหนึ่งอัน คือแตงโมเราก็จะโตเต็มที่ก็ได้เวลาตื่นเต้นเออ พอเห็นนึกว่าเป็นถ้ำ ถ้าเป็นถ้ำนี้ก็เป็นอะไรที่ยากลำบากมากกว่าเดิม อ่า ตรงนี้ขุดมันลงไปแล้วก็ขุดต่อไป สวัสดีนายแก นายมาจากไหนล่ะ เออ นายมามากเลย โอ้เดี๋ยวผมก็น่าจะนานนะขออนุญาตวางน้ำก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นานมากผู้ชมกว่าจะได้คือนานนาน เอาอะไรที่ทำให้นานก็คือการปลูกเนี่ยแหละ มา เวลาปลูกก็ต้องใช้เวลา น่าจะมาเดินอะไรกันตรงนี้ ตรงนี้ไม่อนุญาตให้เดิน มันก็สาย ก็มีสัตว์มาเดินเป็นจำนวนมาก โอเควาง โอ้โหค่อยขึ้น แล้วก็วางไปแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆ ผมบอกแล้วเวลาขุดเวลาวางมันก็น่าจะสนุก เออ เล่นเกมมาครับต้องกดทีเดียวทั้งนั้นเลย อ่ะ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มา อ่ะ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ อย่ามามืดอีกนะ เราจะได้เก็บสนุกนะ เออ นี่ จึ๊บ แค่นี้ผู้ชม โอเค เสียงบรรยากาศเสียงรถอะไรก็ต้องขอไปทุกสิ่ง อ่ะ นี่ ประมาณนี้เลยฟาร์มของเรายังดูดูดี อ๋อผู้ชม เราไม่ได้อุดใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยอุดแล้วกัน เดี๋ยวรออนุญาตแป๊บนึง โอเคผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้เลย กว่าจะทำได้ แต่ว่าก็ต้องพยายาม ก็ต้องอดทน หรือว่าก็ต้องยอมรับ มา เรามาไถดินเพื่อเวลาเราต้องการขยาย แต่ตอนนี้จะไม่ต้องการขยายดู โอ้โห ของเต็ม เราอย่าไปประตู Enderman นะ แต่ว่าโอ้ขนาดเรา เราต้องเก็บสะสม Ender Pearl ให้เป็นอย่างมาก นะ คือตั้งแต่เราต้องไปหาประตูแล้วเราก็ต้องหาเจ้านู่นอีกนะครับ ไปหาประตูแล้วเราต้องวางอะไรที่เขาเรียกลูกตา มีแบบตัวอะไร ผมก็รู้ผู้ชมอย่าว่าผมเด็กนะขนาดไปประตูเลเซอร์ยังไปไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้น ผมอธิบายนะครับว่าอะไรไม่ใช่ผู้ชมว่าเอา Ender Pearl นี่ไปวางเลยโอ้โหไม่ได้ หรือว่าเอาเตียงไปวางเลยก็ได้ ผมโชคดีเลยนะครับ ตอนนั้นผู้ชม ผมได้มาอย่างฟรีๆเลยผู้ชมฟรีๆอย่างเดียว นี่ต้นไม้ที่เราสาปลูกนี่โอ้โห ประมาณนี้เลย คือเราจะทางดิน ข้อความอย่ามาได้ไหม ข้อความเดี๋ยวผมค่อยไปดู อ่า โอเค ผมกดแบบนี้ น้องหมูลงมาจากไหนเยอะทำไมสัตว์เยอะจังเลยอ่ะ ฮะ มันป่นเปลี่ยน มันป่นเปลี่ยน อันนี้ก็ป่นเปลี่ยนอีกแล้วฮะ ป่นเปลี่ยน ทรมานสัตว์มากเลย เราไม่น่าไปทรมานสัตว์นี่โอ๊ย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  มันกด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 ผู้ชมเห็นไหมครับเอฟเฟกต์ดาบยังไม่หาย เออ คิดด้วย อันดับแรกฟันแล้วก็รีบกดทำแบบนี้มันก็แบบนี้ให้อะไรแบบนี้เออสุดยอด มันก็ไม่เนียนเลยนะ ถ้ามันเนียนเกินอันดับแรกเราก็ต้องเอาไอ้ที่กดเดินอะไรเนี่ยต้องหาย อ่า อะไรที่มันเนียนเหมือนคอม คือตอนนี้ของในกายในตัวในใจเต็มหมดแล้ว ประเด็นคือเต็ม น้ำท่วมไหมครับบ้านผู้ชมเมื่อคืนตกหนักเลยนะครับที่ภาคใต้นะครับบ้านผมโอ้โห เหลือไหมไม่เหลือแม้แต่ตัว ตกใจนึกว่าย่านี้ creeper ดูดีๆมันเหมือน creeper กำลังเดินอยู่ตรงนั้น โอเคผู้ชมผมว่าเราหญ้านี้เราเก็บเหลือไปทิ้งดีขออนุญาตเผาทิ้งไปเลย เพราะมันเป็น ดินนะครับที่ว่าเป็นขยะมากๆขออนุญาตเผาเก็บ เก็บแล้วก็ไปทิ้งเลย มันเยอะเกินไปนะครับ อ่าเราเก็บไป แล้วเราไปทิ้งเพราะว่ามันเปลืองของแล้วก็มันรำคาญ อันนี้ก็แค่การแสดงนะครับที่เอา หายไปไหนแล้ว โอเคใส่ลงไป ยอด ทางรถต่อไปหน่อย มาขุดกันต่อ ไม่มีปัญหาก็ขุดกันต่อ วันนี้แหละเออเป็นวันที่ว่ามันต้องแบบนี้นะครับ แกะก็ยังมา ทำไมงัวเยอะอะไรแกะเกิดมาเยอะจังนะฮะ ฮะ ต้องฟันหน่อยเหรอนี่เรา เดี๋ยวดู เออ ผมก็ทำแบบนี้เผื่อผมก็ว่าเบื่อ เอออยากแบบเล่นลองแบบเหมือนมีเอฟเฟกต์ดาบอะไรแบบนี้บ้าง คือเอฟเฟกต์ดาบเจ้านี่ก็ยังไม่ละเอียดนะแต่ว่าอย่างนั้นเวลาของเราทุบอะไรมันก็ต้องลงแบบนี้บ้างสิคือดาบเห็นไหมเรามันต้องลงจมนะเออแต่นี่มันไม่จมผมดูความรายละเอียดแล้วมันก็ไม่เต็มขออนุญาตกดแล้วดูว่ามันพังไหม โอเคก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันก่อนก็ว่าเออมันนานเกินเดี๋ยวผมก็ต้องไปกินข้าวนะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาก่อนอย่าลืมกดไลค์ช่องเด็กชายนรัตพลก็แม่งสำหรับไมค์ครับใครกดไลค์ไมค์ครับเอาชีวิตรอดเยอะก็รับไปเลยสักหนึ่ง อี พี เดี๋ยวผมก็ค่อยทำใหม่เพราะไม่ค่อยมีเวลาการบ้านก็มาเยอะนะลาก่อน บายบาย โอ้น้องหมา น้องหมาอยู่เป็นหุ่นแล้วนะครับ แต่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 แนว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 บาย